เอาอันนี้น้ำ
สวัสดีค่ะ
คุณป้าป้า
ไอ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
อันนี้อะไร
พอพอว่าเดี๋ยวปากไฟมันดูดิ
คนบ้าเห็ด ฮะ
ผู้สาวเราปากขาวหัน
มือใดเฮ็ดยังมันดูด
อยากเคยเพิ่นเสีย่
แย เลยเฮ้ยมึงหัวมึง
เพิ่นสิเสียปากตื้นรถเพิ่นตื้น
ปัก
บ่แม่นเอ่อมือเปียกบ่
โอ้ยห้องซ้ายเดี๋ยว
หมาจะหยาด
น่าย่านเลยเฮ้ยสิ่งเกินเนาะ ไปตลาดไปยกกะละมังมาพุ่นน่ะ
เอาไป ไปรถเข้า
มาเข้าไป
ไปทำงานทางนู้นแล้ว
ยกแม่
ญาติกันเฮ็ดงานเลยพี่น้องเอ้ยคนนี้
วางลงเอาอันนี้เหรอ
นี่วางข้างในนี่ เออหันแหละวางดีๆ เกิบไปใส่คือไปใส่ ฮะ
เป็นเสือครับ
เอายู่แล้ว
ไปซอยยูรถพุ่น
อ่ายู่เอออยู่แรงๆไปหน้ากันสักหน่อยเอายู่
ระวังเหยียบตะปูเด้อไปใส่เกิบนะเด้อพอแล้วแหละตา
เอา โอเค เออเอดี
ไปแต่ละลอนทรายนะอย่าจกหันไปเอาเอานี่กลางอันนี้ใส่กะละมังกลางแยงหันใส่ไปในกะละมังหันอืม
เอาน้ำใส่นี่ก่อนดับแรกนะ เออ
พออันเดียว ใส่อันเดียวก็พอ
ตักน้ำสักก้อนลูก
หรือว่าจะร่อนเส้นคุณบอกหรือว่าร่อนเส้นไหน
นวดใส่ถุงก็ได้
ร่อนเส้นนี้ก็ได้ เอาเทียบ
เป็นมาร่อนเส้นนี้มันต้องตักน้ำ
ฮะ
ร่อนใส่หันกะละมังหันเอาเอาหันใส่กะละมังหัน
อืม
อืม
อ่าเอาไส้ให้ยาย
อืม
เอาน้ำใส่สักก้อน
หล่อนเอาน้ำ
คุณเอาน้ำสะคุณ
ไปน่ะไปซอยยายเอาขุหน่อยไปซอยยายตักทรายไป
ตักน้ำสะนะ
เอ้ยตักน้ำเพชรไปเด้อนะ
เออ ส่วนยิงก็
ไปตักน้ำซอยยายอยู่สระพุ่นคือไปใส่เกิบ
นั่งคุมเด็กๆ เออ
เฮ้ยเกิดไปไหน เกิดไปไหน
เอาหันมันแตกตัวหันอย่าเอาตัวหันเอาสีดำหันเออ
วันนี้จะไม่มีบทบาทนะ
ไป
นะ
ใส่ยายตักน้ำ
เออเตียงเราก็ไม่พังวันนี้นะท่านก็มัดเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เออใครแน่มัน
เจ้าของตักบ่ไหวก็อย่าตักหลายแหละ
ปีนปีนเลย
เฮ็ดหยัง
เดี๋ยวยายปีนว่าติปีนท้องไหน
เอาตักนะของไผของมัน
นี่นะท่าน ให้เด็กๆร่อนทราย เตรียมฉาบมื้อนี้นะ เออ
บ่ต้องใส่หลายได้สิยกบ่ได้ได้เออเอาเทละพัวเอายายเจ้านักได้
อย่าเฝ้าเทน้ำ
วางไว้ ไปซอยยายยกอาหัน
เห็นไหม
เออเอา
อืมจับสองหิมอืม
เออเฮ็ดไว้หั่นแหละ
อืม
เออ ดีมาก
อย่ายกขึ้นสูงมันสิบ่หมด
อืม
อืมสิเป็นบ่บาด
เททิมอันนี้เทแถวตีนเจ้าของนั่นแหละเอาตักแต่ละเพชร
สิเป็นบ่ ทางมาเพชรซ้ายนะ
อ่า
บ่ต้องตักหลายหนักก็ได้อืม
ตาตา เทใส่ใหญ่มัน
มาเฮ็ดดีๆ
เออใส่อีก
อืมเอาตักเลย เจ้าก็ล่อนไปเลยมันก็ตักไปแหละ
เออ
อืม
คุณตาหาอะไรมานะหาต้นตะขบบอกอ๋อต้นมะฮุง
เป็นหูว่าปลูกไว้
โอ
ไปไปรดน้ำยายหัน
้ คุณตาไปหาต้นมะฮุงครับผมสวัสดีครับ
วิ่งมารดน้ำยาย
เออ
เอาตักใส่เบิ่งบ่นี่
คุณตาไปหาต้นมะละกอนะท่านมาปลูก
เออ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 
เออให้มันตักให้มันตักเว้น
รอบๆตอนนี้เด็กๆแย่งกันทำงานแล้วท่านมีการ
ให้มันตักเว้น ให้มันตักเจ้าของก็ไปร่อนกับยายเออ
งอแงกันเกิดขึ้นนะฮะ
มันสิบ่แล้วได้งานมื้อนี้นะ
เออ
อยาวดึงขึ้นสูง
น้อง
จับ
เอาตัก
เบน
หิ้ม
ดีๆเลย
น้องเบนไม่ไม่ทันใจอยากขี่ไปตักทราย
อืมตักดีๆมันสิหกนะ
เออเอาคืออยู่บนนอกวันนี้
มันสิเข้ามาในนี่ลูกอย่ามันเข้าในนี่
เออ
อืมอืม
เอาค่อยๆ
เลยมันเหี่ยวไปน้ำนอกเลย
อืมมันสิสาบบ่ได้ได้มันมีหินนะเอาตักดีๆ
อืม อืม คุณตาก็ปลูกต้นมะละกอทั้งคุณแล้วเออ หน้าฝนนี่โอเคอยู่
อืม
ว้ายเว้าแล้ว
พุดปลูก
อย่ามันบ่เป็นหยัง
พักเนี่ยปลูกแล้วบอกปลูกพักแล้วบอก
บอกว่าตักที่ เบิ่งทางอื่น
บ่งไอ้ตัก
แม่นครับ
มาเพชรมาเอ่ยตักเองมา
พักนะ
เออเฮ็ดดีๆ
มะละกอเข้ามาบอก
คุนะเครื่องกานี้แหละเฮ้ยคุก็ได้
เอาออกกับครัว
ให้วิ่งหันตัก
มันบ่ได้ค่อยแห้งมันบ่ได้เลย
บัวบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยรอคนดีขอพักมาบัดย่ามเห็นต่อไทยต่อหยังเจ้าก็ลบ
อย่าโยนสูขึ้นสูง
ต้น
บอกว่าอย่าจับสูง
ต่อไปก็มามามาปลูกเออบัดยามอีกปีสองปีให้นาผมมาเยี่ยมจะให้เห็นแนวกินหลายๆมีแนวกิน
อืม อืมอืม จับไปนี่
ฝากต้อนผมเลย
นี่ นี่
แม่นบ่ล่ะ
เอออะไรนี่ห้อนซ้าย
ไม่อยากเอานี่แหละ
อันนี้ห้อนซ้าย
เอาไม่จากกันไม่แกงเอาฉันแหละ
เอาปล่อยลงอีผ้าซีเอง
อืมเททิมอยู่ตีนเจ้าของนั่นแหละ
ซีบ่เป็นนี่ซีบ่เป็น
ปลูกให้มันทั่วโลก อ้อมเฮือนนี่อันอันแรกนี่พากันปลูกผักเด้อ
อย่ายกขึ้นจังมา นี่ห้อนลงไปนี่นี่
อันผักที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้นะปลูกซะเพราะว่ามันมันปลูกแล้วมันไม่ต้องรดน้ำนี่ฝนมานี่ก็แก้วเลยนี่
นี่ล่ะตามมายิ่ง บ่ต้องยกขึ้นนี่ห้อนแบบนี้ นี่ห้อนใต้เออให้มันเต็มเดี๋ยวมันก็เต็มเอง
ยังเต็ม
ใต้ห้อนไปเรื่อย
เต็มในนี้
อืม
เออมันหมดน้ำ
อืมเต็มคุหั่นแหละ
เต็มทุกหมดน้ำ
เออ ดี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 ช่วยกันทำงานแบบนี้ดี เออ
ปล่อยลงก็ต้องยกขึ้นสูง
โอ้ยว่าฮ้อนคือหัวตา
เออเอาสลับกัน ถ้าอยากจะเฮ็ดก็ได้สลับกัน สลับกันเฮ็ดจะได้ฮู้ว่าตัวใดคัก
เหยียบอิหยัง
อืม
มันอันนี้เราก็ใส่เติมน้ำให้ไอ้นี่นะ
โอ้ก่อนนะ
เทออกขี้ฝุ่นหั่นเออ
เอ้ยเอาหิ้มปล่อยจะปล่อยฉันไม่ปล่อยข้างหนึงตักมาทุก
อืม
ไปห้องไปห้อง
คน
เอาแย่งหน้าที่กันแล้วบัดนี้เอาลองเบิ่งยิงลองมาร่อนเบิ่งคืออยู่บ่เป็นแต่เป็นเฮ็ดงานก่อสร้างได้อยู่บ่ยายสิเอาไปนำได้จบมาสามนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าดึงขึ้นสูงเดี๋ยว
เออ เอาส่วนเพชรจะ
เฮ็ดซ่าเฮ็ดงานซ่าเขาบ่ให้เฮ็ดนำ
อ๋อทำงานช้าบ่นี่บ่โอ้
อืม
ทำงานช้าเขาก็เลยให้นั่งพักซะก่อน เดี๋ยวจะน้อยกันเนาะไปเฮ็ดเนาะเฮ็ดเนาะ เออเฮ็ดงานช้าพี่น้องเอ้ยเขาก็เลยติ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปตักน้ำใส่โอ่งแต่ละเพชรตัวนะ
อืม
เพชรไปตักน้ำใส่โอ่งหันไปไว้
ไปตั้งน้ำใส่ไว้เด้เดี๋ยว
ตักน้ำสระนะใส่โอ่งเอาเทหันเทลงโอ่งหันน้ำฮะ
โอ่งใด โอ่งนั่นบ่
อืม
บ้าเอาน้ำสระเอาไว้ล้างมือล้างหยัง
เออ นี่นี่เทใส่คุนี่ก็ได้
นี่ในบักอึ
เออ
เอามาถึงก็ให้ทีมงานร่อนทรายรอนะท่าน
เออตักใส่คุหันไว้กัน
เออเดี๋ยวจะเทเป่งน้ำออก
อืม แล้วก็ไปตักอีกเด้อ ตักทีละคุเออ ไป ไปตักเอาไว้ใส่ให้มันเต็มหันไป อืม
จะตากแห้งไรมันมันสิถือมันสิร่อนบ่ได้
อืม
นักก็อย่าอย่าตักหลายละครึ่งคุก็พอ
หมดแล้ว น้ำมันแห้งมันสิหมด
คุณตาก็ตะเวนปลูกต้นมะละกออยู่ เออ ดีมาก เอ้ามาไว้ตรงนี้ท่านดีครับ
อืมค่อยๆย่างได้ร่มนะ คือเอามาหลายแท้คือบ่เอาครึ่งหนึ่งฮะ
เอาไว้
ตักใส่คุหันให้เต็มหันเอาครึ่งหนึ่งก็พอนะ
ใส่ใส่ไอ้อืมเดี๋ยวก็ร่อนมันเต็มหมดนี่
อืม
ไปตักให้มันเต็มหัน
ร่อนให้มันเต็มมันเป็นไฟเพื่อเดียว เอ้ยนี่ก็ย่าเอามาโลด
ไปตักอิหยังเจหันมันสิเหยียบตะปูได้ระวังได้ไม่ต้องตักหลายครึ่งหนึ่งก็พอ เออ มันหนักนะย่างหลายๆรอบเอา
ข้าวที่ปูใส่เกลือใส่ใส่
ใส่อันมันเต็มแล้วก็ตักใส่กระบะแล้วก็ร่อนใหม่
อืม เทให้มันเต็มคุหัน เดี๋ยวเขาผสม
เอาเอาฮะ
ร่อนเนี่ย
คลิปนี้ก็ประมาณนี้
สาบ สาบก็แบบนี้แล้วก็ร่อนแบบนี้แหละ
สวัสดีค่ะ